Losing all my focus when you talk to me. 'Cause in my head I'm thinking about what we could be. You make it look so easy.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติด soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาแต่งแค่ลุคเดียว แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งสองลุคด้วยกันนะคะ ก็คือเราจะมาสร้างความสวยความมั่นใจความมีเสน่ห์แบบสุดๆ แบบเป็นตัวเองแบบสุดๆไปเลย เริ่มเลยค่ะทุกคน Let's blend your charisma แล้ววันนี้นะคะผู้ที่จะมาสนับสนุนความปังของเราก็คือนี่เลยจ้ะ เออเอื้อมไก่ด้วย <laughs> นี่เลยค่ะ Attack ทรี ดี Inspire นั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะ เราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้กันอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาหอมจริง ซึ่งตรงนี้นะคะเขาเป็นน้ำยาซักผ้าที่ให้ความหอมสดชื่นจากดอกไม้แบบมี charisma มากๆ พร้อมทั้งยับยั้งกลิ่นอับบนผ้าระหว่างวันด้วยค่ะทุกคน เขามากับแบรนด์ Etude ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่สาวๆทุกคนใฝ่ฝัน
สาวๆทุกคนต้องเคยใช้ลิปสติก tint ของ Etude
วันนี้นะคะเขาก็เลยมาจับมือกันทำแคมเปญแบบสุดปังมากๆ ก็คือหอมทั้งตัวสวยทั้งหน้าไปเลยค่ะทุกคน กับโปรโมชั่นที่ปังสุดๆไปเลย โปรโมชั่นของเราโปรโมชั่นของเราว่าสั้น
เอ็ม ซี มาเอง
เหมือนเอ็ม ซี โปรโมชั่นนี้นะคะเพียงแค่ซื้อ Attack ทรี ดี Inspire นะคะหรือว่าจะเป็น Attack ทรี ดี รุ่นอื่นๆก็ได้ครบ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับไปเลยค่ะกับตัวนี้ค่ะ Etude ที่ฉันใฝ่ฝันในตอนเด็กๆ ถ้าทุกคนคิดว่าคุ้มแล้วยังไม่พอค่ะ ถ้าทุกคนซื้อครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับไปเลย Eyeshadow รุ่น Air Mousse Eye นะคะ เบอร์ โอ อาร์ สองศูนย์สอง มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาท และโฟมล้างหน้ารุ่น Moistful Collagen Foam มูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รวมมูลค่าทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ บาทค่ะทุกคน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุ้มขนาดนี้แล้วทุกคนแถมยังได้ความปังสวยสับแบบ charisma ครบเครื่อง ทั้งหน้าสวยกลิ่นเสื้อผ้าก็ยังหอมอีกนะคะทุกคน นอกจากที่ทุกคนจะได้ Attack ทรี ดี Inspire ไปให้เสื้อผ้าหอมแบบโดดเด่นไม่เหมือนใครแล้วเนี่ย ก็ยังจะได้เครื่องสำอางดีๆไปด้วยนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะทุกคนวันที่ สิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ทาง Shopee Kao Home and Fabric Care เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ก็ปักหมุดรอได้เลยนะจ๊ะทุกคน อ่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเดี๋ยวมันก็จะมีโปรโมชั่นแบบปังๆมาไม่หยุดไม่หย่อนนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการลงรองพื้นไปแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะวันนี้เราแต่งสองลุคเนาะ อ่ะ เราก็จะมาเริ่มจากการเขียนคิ้วเลย ลุคแรกเนี่ยเราก็จะแต่งเป็นแนวแบบว่าหวานฉ่ำ หวานเอ่ย พูดเลยว่าลุคนี้ก็คือน่ารักใสๆน่าจับจองแน่นอนสำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบแต่งหน้าแนวแบบ soft ใส ก็ต้องใช้น้ำยาซักผ้าตัวนี้แหละค่ะทุกคนกับ Attack ทรี ดี Inspire กลิ่น Cheerful Pose นั่นเอง สีชมพูแบบฉ่ำ ซึ่งชุดในวันนี้นะคะ เราก็ใช้สิ่งนี้ซักมาด้วยพูดเลยว่ากลิ่นหอมสุดๆตอนนี้กลิ่นดอกไม้ก็คือคละคลุ้งไปทั้งห้องเลย คนดูต้องเกลียดนะตอนนี้เอาจริงนะ คนดูแบบเป็นราย แต่ว่าเออมันหอมจริงทุกคน กลิ่นนี้เนี่ยเขาจะได้ inspire มาจากกลิ่นของดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ กลิ่นมันก็จะมีความแบบว่า กลิ่นกุหลาบ มีความ fruity floral มีความสดชื่น แล้วก็หอมยาวนานมาก มั่นใจเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะคะทุกคน ก็คือมีความ charisma น่ารักขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็จะไปเริ่มแต่งหน้าด้วย Etude กันเลยนะคะ ไปดูกันว่าจะน่ารักสดใสขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้ที่เขียนคิ้ว Etude Drawing Eyebrow นะคะ
그리 좋은 사람 아니야. 물론 짐작은 하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람 아니고. 사람들은 그냥 그저 똑같아. 땅바닥에 붙어있어 천사는 못돼. 그래.
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าคิ้วด้วยตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ Etude Color My Brows นะคะ ก็คือปัดคิ้วให้อ่อนสุดๆไปเลย
When I see you 도로 하늘로 올라가는 기분이 들어. Hold up, you light me up, you lift me up.
โหย้อมคิ้วดีมากอะทุกคน ดูดิ สีคิ้วก็คืออ่อนเลยจ้ะ
The wings of lies, oh, hit me back with the
ต่อไปนะคะก็จะมาต่อกันที่ Eye Shadow นะคะ วันนี้ใช้เป็น Eye Shadow ตัวนี้เลย เป็นตัว Play Tone Eye Palette นะคะ เราชอบมาก คือมันมีหลายสีมาก แล้วก็มันมีตัว Brush On ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็น Brush On สีที่แบบอ่อนสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะมาทา Brush On ก่อนละกัน เราก็จะปัดแก้มที่หน้าแก้มแบบนี้นะคะทุกคน หุยสี blush on น่ารักมากเลยอะตอนแรกนึกว่ามันจะแบบอ่อนมากๆใช่ไหมทุกคน แต่ว่าพอลงไปที่หน้าคือ มันเป็นสีที่มีความแบบ cool tone แบบน่ารักมากเลย
'Cause no matter how deep down this world can take you, I'll be your
อ่าแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวมาทาตากันนะคะทุกคน สีที่ใช้ก็จะเป็นสีอันนี้ก่อนเลย เป็นแบบอมชมพูนะคะ ชมพูอ่อน ลงไปเลยให้ทั่วเปลือกตา ต่อไปนะคะใช้สีนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานะคะ Cozy Brown เอามาลงตรงบริเวณหางตากับหัวตานะคะ แล้วก็ใช้สีเดิมนะคะ ลงไปที่ใต้ตา ใต้ตาคือทุกคนสามารถลงให้มันกว้างๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาทำ Dolly Eye อยู่ดี
나 몰래 감춰둔 게 하나 있는데 그리 좋은 사람 아니야.
ต่อไปนะคะใช้ shimmer อันนี้เลย นี่คือเราใช้สีเรียงเลยเนี่ย ก็คือเขาจัดสีมาดีมาก แต้มไปที่กลางตานะคะ
물론 아주 무시무시하다고
แล้วก็เดี๋ยวเรามาใช้ตัวนี้สักแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ Tear Eyeliner นะคะ อันนี้น่ารักมาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่ถ้าใครที่ชอบความแบบว่าวิงวับ อันนี้ก็คือต้องมีติดบ้าน
꼭 그런 사람 아니야. Cause when I see you, babe, when I see you, I know that
ต่อไปมาเขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาล ตัวนี้คือ Proof สิบ Gel Pencil Liner นะคะ อันนี้ใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ Milk Chocolate
You bring me back the wings of life. You hit me back with the ways
คือเป็นอายไลเนอร์ที่สีน่ารักมาก แล้วคือเราอะเลือกสีมาให้มันเข้ากับสีคิ้วทุกคน
And I'll be my baby. Deep down, this world can take me, you'll be my good Thing. You'll be my good thing.
ต่อไปนะคะก็เขียนหางตาเลยให้มันแบบว่าตรงๆ
Down this road will take you, I'll be your good thing. I'll be your good
อ่ะตอนนี้ก็คืออายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าชอบสีอายไลเนอร์มากเลยอะมันเป็นสีอายไลเนอร์ที่อ่อนแบบสะใจมากอ่ะต่อไปนะคะมาดัดขนตาเลย
thing. I'll be your good thing. I'll be your
ดัดขนตาเสร็จแล้วอย่าลืมใช้ spoolie ในการหวีขนตาก่อนนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะใช้ตัว Curl Fix นะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์สอง เป็นสีน้ำตาล
From the morning to the dawn, from the morning to the dawn. 어떤 날씨가 우리를 가로막아도 yeah, I'll be there, I'll be there, yeah, yeah, yeah. 지금부터 알려줄 게 있는데 나 그리 좋은 사람 아니야. 물론 각오는 하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람은 아닌 것 같고 근데 뭔가 단단히 잘못된 것 같아. 잘못 하나 하고 싶지.
ต่อไปนะคะจะเติมฝอยนิดนึงด้วย Oh My Brow นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม Oh Oh My Brow หลังจากนั้นนะคะทาลิปสติกกันเถอะ ลิปสติกนะคะวันนี้ใช้เป็น Etude Fixing Tint นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง พยายามทาแล้วก็เกลี่ยๆนะคะทุกคน ต่อไปนะคะใช้ตัว Dear Darling Tint นะคะที่ที่ได้ซื้อ สามร้อยห้าสิบ บาทจะได้ตัวเนี้ย
가 모르는 게 하나 있는데 나 그리 좋은 사람 아니야. 물론 짐작은 하고 있어 너.
อ่ะ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวขอทำผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาจ้ะกลับมาแล้วค่ะทุกคนลุคที่สองเอาจริงป้าตอนนี้พอแต่งชุดเป็นสีชมพูกับฟ้าก็คือเหมือนเจ้าหญิงบาร์บี้แล้วเป็นแบบที่คาดผมเหมือนกันแต่เป็นสีชมพูเป็นสีฟ้า แต่ว่าลุคนี้นะคะก็จะแตกต่างจากลุคที่แล้วตรงที่ว่าลุคนี้จะมีความสวยมั่นใจ มีความแบบว่าเป็นสาว fierce ขึ้น มีความเข้มขึ้นอะไรอย่างงี้นะฮะก็จะมีความแบบว่าเรียบหรูดูแพงดูโตขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าลุคนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคู่กับน้ำยาซักผ้าที่มีความฮารุฮาราตัวนี้เลยค่ะทุกคนกับ Attack ทรี ดี Inspire กลิ่น Empower Shine นั่นเอง ถุงก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าชุดนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการซักจากสิ่งนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นที่ได้รับ inspire มาจากดอกไฮเดรนเยียนั่นเอง มันก็จะมีความดูโตขึ้น ดูเป็นสาวมั่นใจขึ้น ใครที่กังวลเรื่องกลิ่นผ้ามันอับระหว่างวันก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ ไม่เกิดขึ้นแน่นอน มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เครื่องสำอาง Etude ให้ลุคนี้มันมีความจัดเต็มยังไงก็ไปดูกันเลยจ้ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่การเขียนคิ้วก่อนนะคะ เขียนคิ้ววันนี้ก็ใช้เป็นตัว Bare Slim Brow นะคะ อันนี้นะคะเราใช้เบอร์ ศูนย์สอง Natural Brow นะคะ สีคิ้วเนี่ยมันก็จะมีความเข้มขึ้นจากสีที่แล้วนะคะ จริงๆ อันนี้ก็คือเราสามารถเติมจากลุคที่แล้วได้เลยนะคะ เพราะว่าก็แค่เติมให้มันเข้มขึ้นเท่านั้นเอง
토로하는 올라가는 기분이 들어. Hold up, you light me up, you lift me up, bring me back to wings I've lost. Oh, hit me back with the wings I lost.
ต่อไปนะคะจะมาใช้ตัว Etude Bare Edge Brow Fixer นั่นเองนะคะ เป็นมาสคาร่าแบบใสนะคะทุกคนเอามาปัดให้คิ้วดูตั้งขึ้นเฉยๆ
Can take me, you'll be my good thing. You'll be my good thing. You'll be my good thing. 'Cause no matter
ต่อไปนะคะเราก็จะมาแต่งสีตากันวันนี้ก็ใช้ palette อันนี้เลย อันนี้น่ารักมากทุกคนเป็นตัว Play Color Eye นะคะ น่ารักมาก เป็นรูปขนมปังทุกคน อ่ะสีที่จะใช้นะคะก็ใช้เป็นสีสีไหนดี สีนี้แล้วกันน้ำตาลอันนี้นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ต่อไปทาใต้ตาด้วยสีเดียวกันเลยนะคะ
나 몰래 감춰둔 게 하나 있는데 그리 좋은 사람 아니야. 물론 아주 무시무시하다거나 커다란 문제
ต่อไปนะคะก็ใช้สีน้ำตาลอันนี้เลยเป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานะคะ เอามาทำการลงไปตรงบริเวณหางตา
으니 그래. 항상 같으라는 법은 없잖아. 꼭 그런 사람 아니야.
แล้วก็ลงที่หัวตา เว้นตรงกลางไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ลงไปที่ใต้ตาด้วย
Darling.
ต่อไปนะคะให้ใช้ shimmer shimmer ว่ะ <laughs> shimmer สีนี้ทุกคนมันจะเป็นสีที่แบบทองทองอมแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ลงไปที่กลางตานะคะ วงวิงไหมล่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้สีนี้เลยมันจะเป็น shimmer สีที่สว่างที่สุดใน palette นี้นะคะ เอามาลงหัวตาจ้ะ
Deep down this world can take me, you'll be my good,
แล้วเราก็ลงเลยมาจนถึงหัวตานะคะ
good thing. You'll be my good.
แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะใช้อายไลเนอร์อันนี้เป็นตัว Drawing Eye Proof Brush Liner นะคะ เป็นอายไลเนอร์สีดำ อันนี้หัวแบบก็คือเล็กแล้วก็แหลมคมสุดๆไปเลย
Your good thing. I'll be your, yeah, I'll be your good thing. Yeah, I'll be your, yeah.
แล้วก็กรีดไปที่หัวตาล่างนิดนึงนะคะ ใต้ตาเราจะวาดขนตาขึ้นมานิดนึง
어떤 날씨가 우리를 가로막아도
เนื่องจากว่าอันเนี้ยคือหัวมันเล็กมาก มันเลยทำให้เราอะวาดขนตาได้ง่ายมาก
Yeah, yeah. 지금부터 알려줄 게 있는데 나 그리 좋은 사람 아니야. 물론 각오는 하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람
อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดขนตากันด้วยตรงนี้นะคะ Curl Fix เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสีดำนะคะ
지 않은 것 같아. 나 너한테는 그냥 털어놓아도 마냥 좋기만 할 것 같아. Yeah.
อ่ะเสร็จแล้วทุกคนอย่าลืมว่ามีไฟอีกแล้ว อ่ะต่อไปนะคะ ปัดแก้มเพิ่มสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้แก้มเรายังมีความติดชมพูจากลุคที่แล้วอยู่นะคะ แต่เราจะมาเพิ่มแก้มด้วยตัว Cookie Blusher นะคะ ตัวนี้เลย
하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람 아니고
อุ้ยสีบัตรอันนี้คือสวยมากเลยอะสี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาลิปสติกกันใช้เป็น Fixing Tint เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หก Soft Bonus
When I see you, babe, when I see you 도로 하늘로 올라가는 기분이 들어. I hold up.
Sweet pea, you will be down all the time, all the time. Just think the world is yours all the time, all the time.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนลุคที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคที่มีความมั่นใจขึ้นนะคะ ดูแบบว่าเป็นสาว fierce ขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะจริงๆแล้วการเพิ่มความมั่นใจมันมีได้แบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแต่งตัว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นมากๆก็คือกลิ่นของเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเราแบบมีกลิ่นเสื้อผ้าที่มีความหอมตลอดทั้งวันไม่มีกลิ่นอับอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจของเราได้มากขึ้น สร้างความประทับใจกับคนรอบข้างด้วยเนาะอย่าลืมมั่นใจในตัวเองแล้วก็รักตัวเองเยอะๆนะคะทุกคนยังไม่หมดกับทุกคนเรายังมีโปรโมชั่นอีกก็คือ ไม่ว่าคุณจะซื้อ Attack ทรี ดี นะคะ รุ่นไหนก็ได้ครบ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับไปเลยกับตัวนี้ Attack ทรี ดี Inspire กลิ่น Empower Shine นั่นเอง กลิ่นแบบหอมสวยดูแพงสุดๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ จำกัด หนึ่งร้อย สิทธิ์ต่อวันเท่านั้นทุกคน เพราะฉะนั้นต้องรีบไปกดนะคะ ก็คือห้ามพลาดจริงๆ ทุกคน สาม โปรที่เราพูดไปในวันนี้นะคะ ก็คือคุ้มค่ามากๆ ปักหมุดรอได้เลยนะคะ กับโปร Let's Blend Your Charisma by Attack ทรี ดี Inspire x Etude ที่ Shopee Kao Home and Fabric Care นั่นเองค่ะ ถ้าใครที่อยากลองซื้อมาใช้ก่อนนะคะ ตัว Attack ทรี ดี Inspire เนี่ยก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากลองซื้อก็ไปซื้อมาใช้ได้เลยจ้า และลุคในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะกับ Attack ทรี ดี Inspire x Etude นะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ขอบคุณทาง Attack ทรี ดี กับ Etude ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ